รูปหน้าเรือ เสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าของเสียงเพลง สอนพระรามนะครับ ตอนนี้ เรินล้านวิวไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวต้นปีหน้านี้ครับพี่น้องละครช่องวันนะครับริเกหมอรำครับพี่น้องฝากติดตามพระเอกของเราด้วย และจัดตามไปด้วย นางเอกผู้นำทีมงาน น้องน้ำเพชรอเนกราบ นางเอกปริญญาตรี สาขาวิศวโยธาของมรังสิต กราบขอรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที พร้อมด้วย พระเอกเนื้อหอม น้องเพชรร้องพร้อมด้วยพร้อมรัก นี่ครับรถเบนซ์กับ บี เอ็ม ครับ และน้องคุณปราบและน้องคุณเบล น้องเทย่า
เหรอ
อย่าตกใจจ้าเนี่ยน้องชายฉันทั้งนั้นเลย
แกก็ชอบโกหกคนดูอ่ะ
ช่างน่าสมเพช เกษตรกร ทนตากแดดร้อนทำไร รายรับยิ่งทอ ไม่พอใช้ คิดแล้วใจหาย หดหู เกิดเป็นขุนทอง มันต้องทน เพราะเกิด มาจนแม่จ๋า ไม่มิน เงินน้อยไม่คอยวาสนา ตราบที่แขนขา ยังอยู่ เก็บความทุกข์ เอาไว้ในใจ ต้องดี ให้ได้ คอยดู
จะบ่นอะไรนักหนาคุณทอง ไม่มัวคอยสาวน้อยกระถิน
ปีนี้กระทินตัวเบ้อเร่อเลย
อืมน้อย
แม่
พูดไป
โตเป็นสาวพอเลิกโตเป็นสาวมันก็ต้องอ้วบอึมขึ้นสิวะ
เออมันก็ไปตามอายุไง
เออ
นี่กระถินอย่างกับกอไผ่
พุ่นทองนี่พี่นะพี่
จ้าจ้า เอา
ไม่มัวคอยสาวน้อยกระถิน
เดี๋ยว
เข้าป่าหากินเลี้ยงกายความรู้บรรพานด้านสมุนไพร สูตรยาทั้งหลาย เรารู้
เป็นคนสุดท้อง น้องคนสุดท้ายอยู่ใกล้พี่ชายพี่สาว ไม่มุดทารุ อายุยังเยา ไม่มีเรื่องเศร้าอดสู้
เกิดเป็นคนอย่าจนน้ำใจ ช่วยเหลือคนได้ ความทุกข์ มันคือหนทางแห่งความสุข แม้บางครั้งถูกลบหลู่ ใช้ความพลาดผิด ชีวิตทุกตอนไว้เป็นคำสอน ของครู